สวัสดีค่ะ พี่มีนเองค่ะจากช่อง min story ค่ะ เย่วันนี้พี่มีนพามานี่ รีวิวสนามเด็กเล่นของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวพี่มีนพาไปดูค่ะนี่คือสนามเด็กเล่นข้างนอกนะ ข้างนอกนะคะ เพราะพี่มินเคยบอกแล้วว่ามินเอาเด็กๆออกมาวิ่งข้างนอกกรง ฝั่งนี้จะเป็นของตัวผู้ก็คือน้องซูชิไข่หวานและน้องตาแป๋วนะคะสามตัวนะวิ่งในกระบะนี้มีทำไมต้องแยกเออบางคนจะมีคำถามว่าทำไมพี่มินต้องนี่กระบะตัวเมียของทูน่ากับปูอัดนะคะทำไมต้องแยกกระบะเวลาวิ่งเล่น เพราะพี่มินเนี่ยไม่อยากให้เขาได้กลิ่นซึ่งกันและกันเพราะอะไร ถ้าตัวผู้ได้กลิ่นตัวเมียได้กลิ่นตัวผู้เขาจะเกิดอาการข้าง เพราะพี่มินไม่เน้นผสมพันธุ์ใช่ไหมก็เลยจะไม่จะแยกของเล่นอ่าบางคนบอกว่าโอ้ยพี่มินของเล่นมีแค่นี้เองเหรอ ตอนนี้พี่มินกำลังซุ่มทำสนามเด็กเล่นอันใหม่ สนามเด็กเล่นอันใหม่นะ ของเด็กๆแล้วก็จะแยกเป็นช่องๆเลยนะ ตอนนี้ก็คือวิ่งรวมกันไปก่อนนะคะ ของจากพี่มินก็จะมีให้เด็กคนละหนึ่งอันนะคะ ตอนนี้ก็เน้นเล่นร่วมกันไปก่อน พี่มินกำลังซุ่มทำของเล่นใหม่อยู่นะ โอเคค่ะ พี่มินพามารีวิวนะ นี่คือสนามเด็กเล่นนะที่พี่มินบอกคือ ตัวผู้จะวิ่งกระบะนี้ ส่วนตัวเมียจะวิ่งกระบะนี้นะคะนี่ไง